สวัสดีแฟนคลับดลยาแสงทองแฟนเพจทุกๆท่านนะครับ วันนี้พามาชมบัวหลวงจิ๋วสีชมพูครับ ต้นปลูกได้ประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับ ใบดกดอกดก วันนี้บาน 1 ดอกนะครับ สวยงามมากๆ ฟอร์มดอกสมบูรณ์นะครับ ออกดอกดกมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดอกตูมเยอะเลยนะครับ นี่ ขนาดดอกก็ประมาณไข่ไก่ฟองใหญ่นะครับ สดชื่นสวยงามนะครับ มีน้ำกลิ้งบนใบบัวด้วย มองแล้วดูสดใสนะครับ นี่สีดอกก็ชมพูนะครับ ขนาดเล็กนะครับ เท่าไข่ไก่นะครับ นี่สีชมพูนะครับ เลี้ยงไว้หนึ่งอ่างใหญ่เลยนะครับ นี่ สวยงามมากๆครับ เก็บมาฝากครับ